เตรียมเสบียงไว้เลี้ยงตัว ตอน ปฏิบัติธรรมเพื่อใคร ถ้าไม่มีตัวตน ถาม ถ้าไม่มีตัวเรา แล้วเราจะทำดีเตรียมเสบียงไว้ให้ใคร ปฏิบัติธรรมไปเพื่อใครกันครับ หลักของศาสนาพุทธมิดูขัดแย้งกันในตัวเองหรอ ตอบ ทำนองเดียวกับคุณเพิ่งกินข้าวมื้อเย็นอิ่ม แล้วเดินเข้าซุปเปอร์มาร์เก็ตเพื่อซื้อของเตรียมไว้สำหรับวันพรุ่งนี้ ทำไมคุณต้องห่วงมื้อเช้าที่ยังมาไม่ถึง ทำไมไม่คิดว่าลุกขึ้นมาค่อยหาใหม่ คำตอบคือ เพราะมันจะไม่ทันการนะสิ เช้าขึ้นมาคุณต้องทำกิจธุระประจำวันมากมาย หากไม่หาเตรียมไว้ก่อน เวลาก็อาจจะไม่พอ หรือแม้พอ ก็ไม่สะดวก ไม่รู้ว่าจะหิวโหยแค่ไหน คิดดีๆ แค่วันนี้กับพรุ่งนี้ ก็เป็นคนละคนกันแล้วเหมือนกัน คุณลืมอะไรๆมาเยอะ กองเหตุการณ์สารพันไว้เบื้องหลัง รูปร่างหน้าตาก็แค่มีส่วนละไม้ หาได้มีอวัยวะสักชิ้นที่คงเดิม แต่ความรู้สึกว่ายังเป็นตัวเดียวกันนั่นเอง ยังคงดำรงอยู่ และสืบเนื่องกันไปเรื่อย นั่นก็ทำนองเดียวกันกับที่คุณสงสัยว่าชาติก่อนมีหรือไม่มีกันแน่ ถ้ามีก็ลืมไปแล้ว เป็นคนละตัวกันแล้ว ถ้าเคยนึกน้อยใจวาสนา นึกน้อยใจชะตา นึกน้อยใจฟ้าดินมาบ้าง ตามหลักพุทธศาสนา คุณต้องน้อยใจกรรมเก่าของตัวเองในอดีต แล้วก็นั่นแหละครับ ที่ตัวตนข้างหน้าจะต้องมานั่งน้อยใจตัวคุณในชาตินี้ เป็นคนละคนกัน แต่ก็น้อยใจกันได้ ตราบใดยังมีอุปาทาน ตราบนั้น คุณต้องทำเพื่อตัวตนของคุณเองนั่นแหละครับ ถ้าชาติหน้ามีจริง มันก็แค่ชา